เอฟเฟกต์ delay เนี่ยคือเอฟเฟกต์ที่ได้รับความนิยมในหมู่มือกีตาร์มากๆแล้วครับ แล้วเวลาปรับ delay เนี่ยหน่วยของค่า delay มันคือ millisecond ใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมลองคำนวณให้ดูนะครับว่าหน่วย millisecond ของ delay เนี่ยมันคำนวณยังไง เดี๋ยวมาดูวิธีคำนวณ delay time กันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปคำนวณอะไรที่มันยากๆนะครับ ถ้าอยากให้ทุกอย่างมันดู soft ขึ้นน่ารักขึ้นก็ใช้ปากกาหมีเนยได้นะครับ ใครสนใจก็แท็กไว้ในวิดีโอนะครับ Delay time เนี่ยหน่วยเป็น millisecond หรือ ms millisecond เนี่ยหรือมิลลิวินาที มันก็คือ 1 ส่วน 1,000 ของวินาที 1 นาทีเนี่ยมี 60 วินาทีถูกไหมครับ เท่ากับ 60 วินาทีคูณกับ 1,000 เพื่อแปลงให้ 1 นาทีเนี่ยกลายเป็น millisecond นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 60,000 millisecond นะครับ ทีนี้มาดูที่ tempo ของเพลงครับ tempo ของเพลงเนี่ยมีหน่วยเป็น BPM นะครับ หรือ beat per minute สมมุติเราเอา tempo ที่ 120 BPM นะครับ ก็คือเป็น tempo แบบสตาร์ทพวก DAW มาก็จะเป็นเท่านี้เลย 1 นาทีมี 120 จังหวะ เพราะเราจะเทียบให้มันเป็นวินาทีให้ได้ก่อน เราก็เอา 1 นาทีคือ 60 วิถูกไหมหารด้วย 120 จังหวะเท่ากับ 0.5 1 จังหวะเท่ากับ 0.5 วินาที หรือก็คือเท่ากับ 500 millisecond นะครับ เพราะฉะนั้นที่ 120 BPM เนี่ย 1 จังหวะจะเท่ากับ 500 millisecond ถ้ามันเป็น time signature 44 quarter note ก็จะเท่ากับ 500 millisecond อ่ะทีนี้ถ้ามันเป็นส่วนโน้ตอื่นล่ะเนี่ยเป็นตัวกลม 1 ตัวแบ่งเป็นขาวได้ 2 ตัวขาว 1 ตัวแบ่งเป็นดำได้ 4 ตัวดำเนี่ยแบ่งเป็นเขบ็ต1ชั้น ตัวดำอ่ะเท่ากับ 1 ตัวขาวอ่ะก็เท่ากับ 2 ตัวกลมอ่ะเท่ากับ 4 เขบ็ต1ชั้นเท่ากับ 0.5 ถ้าตัวดำมีค่าเท่ากับ 500 millisecond ตัวดำเท่ากับ 500 millisecond พอเราจะแบ่งเป็นตัวขาวนะครับ ก็คือ 500 คูณ 2 เท่ากับ 1,000 ถ้าเอาขึ้นมากลายเป็นตัวกลม 500 คูณ 4 เท่ากับ 2,000 ถ้าลงมาเป็นตัวเขบ็ต1ชั้น 500 คูณ 0.5 เท่ากับ 250 ส่วน quarter note dot เขบ็ต1ชั้นประจุดเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเขบ็ต1ชั้น 1 ตัว บวกกับเขบ็ต2ชั้น 1 ตัว หรือคิดง่ายๆ มันคือเขบ็ต2ชั้นอ่ะ3ตัว มันก็มีค่าเท่ากับ 0.75 ของตัวดำถูกไหมครับเขบ็ต1ชั้นประจุดเนี่ยก็คือ 500 คูณกับ 0.75 เท่ากับ 375 millisecond นะครับ สมัยก่อนเนี่ยต้องมาคำนวณกันแบบนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ง่ายขึ้นเยอะนะครับ delay มันสามารถ tap tempo ได้ หรือว่าถ้าต้องคำนวณจริงๆเนี่ย มันก็จะมีเว็บไซต์ที่ช่วยคำนวณค่า delay time ได้นะครับ เราแค่ใส่ tempo กับส่วนโน้ตเข้าไปก็ง่ายขึ้นเยอะครับ แต่เรา